สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับผมเอ็มนะครับจากประเสริฐเจริญยนต์นะครับวันนี้นะครับผมก็จะเอารถมาส่งลูกค้านะครับผมที่จังหวัดขอนแก่นนะครับผมซึ่งจะเป็นรถอ่า Vios ที่จอดอยู่ข้างหลังนี่เลยนะครับผมในส่วนของรถคันนี้ ทำอะไรบ้างนะครับผมก่อนที่จะส่งถึงมือลูกค้านะครับในส่วนของรถคันนี้เราเปลี่ยนยางให้ท่านนะครับผมเป็นยางใหม่เลยสี่เส้นนะครับผม แล้วก็ในส่วนของน้ำมันเครื่องต่างๆของเหลวนะครับผมเราจัดการให้เรียบร้อย แล้วก็เช็คระบบภายในนะครับผมเช็คระบบภายใน พวกอ่าระบบไฟฟ้าระบบไฟไฟเลี้ยวไฟสูงไฟอะไรพวกนี้เราก็เช็คให้นะครับตัวปรับกระจกไฟฟ้าเราก็เช็คให้ท่านนะครับผมในส่วนของรายละเอียด ตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาดูรอบคันเลยนะครับว่า รถคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผมรถคันนี้นะครับผมเราล้างมาให้แล้วนะครับรอบแรกก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้ารับรถไปเราจะให้ในส่วนของค่าอ่าค่าล้างรถที่ลูกค้าจะเอาไปเข้าคาแคร์อีกรอบหนึ่งนะครับก่อนที่ลูกค้าจะเอาไปใช้งานจริงนะครับป่ะ อ่าโอเคเดี๋ยวผมพาดูบริเวณรอบคันรถนะครับผมดูสภาพรอบตัวรถนะครับผมอ่า เริ่มจากด้านท้ายกันก่อนเลยนะครับผม ไฟท้ายต่างๆสติกเกอร์ ที อาร์ ดี Sportivo ก็ยังอยู่ครบนะครับผมตัว Vios ก็ อยู่ครบสวยๆกันเลยไฟท้ายไม่มีรอยขุ่นมัวเลยนะครับผมในส่วนของไฟท้ายนะครับผม มาดูข้างๆรถกันบ้างนะครับในส่วนของสีรถเป็นสีขาวนะครับรถคันนี้นะครับผมแล้วก็มีแม็กแต่งนะครับผมเป็นทูโทนนะครับผม เป็นสีดำตัดกันกับสีเงินนะครับผมสวยๆกันเลยนะฮะ อ่าโอเครถคันนี้นะครับผมเดี๋ยวลูกค้าจะเข้ามานะครับผมนัดกันนัดกับลูกค้าว่าส่งที่จังหวัดขอนแก่นนะครับผมซึ่งเต็นท์เราอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษเนาะเราส่งกันที่จังหวัดขอนแก่นเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ในส่วนของรถคันนี้ก็เพิ่งมาถึงที่จังหวัดขอนแก่นเป็นปตทนะครับผมปตทท่าพระนะครับผมจังหวัดขอนแก่นนะครับผมเดี๋ยวเราจอดพักรถกันรอลูกค้าเข้ามาลูกค้าก็กำลังเข้ามานะครับลูกค้ามาจากอุดรนะครับผมเดี๋ยวเราพักไว้เท่านี้ก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวรอให้ลูกค้ามาก่อนเดี๋ยวเราค่อยสัมภาษณ์ลูกค้ากันว่าเป็นยังไงบ้างกับ รถที่เราจัดให้ วันนี้ก็ส่งรถถึงมือของลูกค้าแล้วนะครับผมที่จังหวัดขอนแก่นนะครับผมที่ปตทนะครับผมอ่าเป็นแยกท่าพระนะครับจังหวัดขอนแก่นวันนี้นะครับผมเป็นรถ Vios นะครับในส่วนของ Vios ที อาร์ ดี Sportivo ตัวนี้นะครับส่งถึงมือลูกค้าแล้วนะครับผมอยากสัมภาษณ์ลูกค้าสักนิดน้อยนะครับผมคุณแม่ครับอ่าในส่วนของรถคันนี้เป็นยังไงบ้างครับดูรถ คุณแม่ได้เห็นรถตัวจริงก่อนซื้อไหมครับ
บ่เห็นจ้ะ
อ๋อ แม่เราบอกว่าบ่เห็นรถตัวจริงเด้อครับ ก็คือนี่แม่เบิ่งรถจากอ่าเซลล์ของเรานี่คือผ่านทางรูปแล้วก็ทางวิดีโอเท่านั้นเนาะ
จ้า
แม่นก็คือพอมาเห็นรถอีหลีแล้วเป็นจั่งใดครับแม่
ก็ถูกใจอยู่จ้ะ
ถูกใจอยู่เนาะครับเพราะว่าในส่วนของระบบเครื่องระบบหยังยางผมก็เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้น
จ้า จ้า
อ่าในส่วนนี้ก็อันแม่ก็สิขับเมือเนาะครับเนาะ
จ้า
เป็นจังหวัดหยังนะครับ
อุดรจ้ะ
ขับเมืออุดรนะครับเนาะมาสองคันแม่มาคันหนึ่งแล้วก็มาพาน้องเจ้าของรถมาขับคันนี้เมือเด้อครับผม
จ้า
ในส่วนของมื้อนี้ก็หจก.ประเสริฐเจริญยนต์ก็ต้องขอบคุณแม่นะครับผมที่ไว้วางใจทางเต็นท์รถเรานะครับผมแล้วก็ขอให้คุณแม่นะครับผมขับรถปลอดภัยกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับผมครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมอินเสิร์ตให้ดูในแต่ละจุดก่อนที่จะจบคลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
จ้า